พบกับสาระความรู้ความบันเทิงนะครับจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง TikTok <laughs> นะครับชื่อ Account ก็คือตัว แอดนะครับ S I N S A E M I N G แอท ซินแสหมิงเข้าไปชมเข้าไปติดตามกันได้เลยครับ หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สิบสี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยทุกท่าน ดวงรายสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ นะครับที่สิบสองตุลาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบแปดตุลาคม ชาวลัคนาราศีเมษนั้นต้องบอกว่านะครับ ดาวนะครับอังคารดาวเจ้าเรือนของลัคนาราศีเมษถอยหลังไปอยู่ในภพวินาศนะครับกับลัคนาราศีเมษเท่ากับว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีดาวราหูและดาวอังคารบีบหน้าบีบหลัง ส่วนดาวพุธและดาวอาทิตย์นั้นยังคงโคจรอยู่ในภพอริของชาวลัคนาราศีเมษซึ่งพุธก็ถอยหลังไปอยู่ในภพอริชาวเมษจึงต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของคำพูดเอกสารสัญญาหรือข้อตกลงต่างๆอะไรที่คุณมองแล้วคุณเสียเปรียบอะไรที่คุณมองแล้วถ้าเจรจาไปแล้วคุณนะครับเสียเปรียบเขาก็ให้เลี่ยงเพราะดาวพุธตรงนี้เดินไปสู่ภพอริแม้จะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีก็ตามทีนะครับแต่ก็ไปเล็งกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของลัคนาราศีเมษ แปลความหมายได้ว่าคุณมีโอกาสที่จะจุกจิกใจเกี่ยวกับเรื่องของข้อตกลงสัญญาหรือแม้แต่เรื่องของคำพูดต่างๆของตัวคุณเองก่อนพูดอะไรขอให้คิดมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับดาวพุธที่ถอยไปตรงนี้ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งดาวอาทิตย์นั้นจะมาย้ายตอนประมาณไปปลายสัปดาห์ไปอยู่ในภพอริด้วยกัน ก็ต้องบอกตรงนี้ว่า ช่วงหนึ่งสัปดาห์ตรงนี้การเจรจาของชาวเมษสำคัญที่สุดนะครับให้ไตร่ตรองก่อนนะครับเจรจาไปผิดจังหวะผิดหูผิดทางเข้าไปแล้ว อาจจะทำให้เสียชื่อเสียงหรือเสียเครดิตได้ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับคงต้องบอกแบบนี้ว่าดาวศุกร์นะครับได้โคจรตีโกนถึงลัคนาราศีเมษนะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษส่วนดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวราหูก็ไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ การเงินการทองยังคล่องตัวอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในสัปดาห์หน้านี้และสัปดาห์หน้านี้ช่วงวันที่ดีจริงๆนะครับจะอยู่ในช่วงวันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ พฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สามวันนี้เป็นสามวันที่ดีของชาวลัคนาราศีเมษ นะครับพฤหัสที่สิบห้าศุกร์ที่สิบหกเสาร์ที่สิบเจ็ด ย้ำอีกครั้งว่าเป็นสามวันที่ดีของชาวลัคนาราศีเมษจะทำอะไรในช่วงสามวันนี้มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ผลดีกว่าวันอื่นๆส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีความหวั่นไหวเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรักและความรู้สึกมากทีเดียว ใครที่มีปัญหากับแฟนก่อนหน้านี้แล้วความรักมันยังคาราคาซังเหมือนกับจะจบแต่ยังไม่จบก็ต้องบอกว่ามันจะยังไม่จบครับเขาอาจจะติดต่อกลับมาพูดคุยหรือเจรจาอะไรสักอย่างกับคุณในสัปดาห์หน้านี้ก็เป็นไปได้ แต่สัปดาห์หน้านี้ล้วนเป็นเรื่องของโทสะ โมหะแล้วก็เป็นเรื่องของเอ่ออารมณ์ความรู้สึกล้วนๆขอให้พยายามคุมสติของตัวเองให้ดีทั้งเมษที่มีแฟนอยู่แล้วและเมษที่ความรักคาราคาซังขอให้คุมสติคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี นะครับส่วนเมษที่ยังโสดอยู่เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนมาชอบพอกันคนคนนั้นอาจจะเป็นผู้ร่วมงานหรือถ้าเกิดคุณยังอยู่ในวัยศึกษาอาจจะเป็นคนที่ศึกษาอยู่ในสถาบันเดียวกับคุณหรือในห้อง เดียวกับคุณก็ได้แต่สรุปความโดยรวมๆแล้วสัปดาห์หน้านี้ผมว่าความรักของชาวเมษนั้นเต็มไปด้วยเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก กิเลสเรื่องของโทสะเรื่องของความอยากจะเอาชนะทั้งสิ้น ขอให้ชาวเมษโชคดีครับจบข่าวไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล